เห็นตาตรงนี้เขาไหมครับ สีเนี่ยก็จะแตกต่างกับด้านนี้นะครับ ด้านนี้ปกติ ด้านนี้ไม่ปกตินะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิววิธีการรักษานกที่มีอาการตาบวมแดงครับ โดยนกเลิฟเบิร์ด คู่นี้นะครับ มีตัวหนึ่งที่เป็นผู้โชคร้ายนะครับ ที่ตาเขาเนี่ยมีอาการบวมแดง ผมก็เลยเอามารักษาในบ้านนะครับ ตอนนี้อาการเขาก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ ตอนที่ผมไปเจอใหม่ๆเนี่ย ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่า ไม่รู้นะครับว่าวิธีนี้จะได้ผลไหม แต่พอได้ผลแล้วก็มาบอกให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ โดยผมใช้อุปกรณ์ 3 อย่างนี้เท่านั้นนะครับ นั่นคือ cotton bud น้ำเกลือ และยาป้ายตานะครับ 3 อย่างนี้แหละครับ ที่ผมทำให้เขาอาการดีขึ้นได้ ใช่ไหมจ๊ะ นกเลิฟเบิร์ดคู่นี้นะครับ เป็นสี dominant นะครับ เป็นสีขาวเทา แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าตัวที่มีอาการเจ็บตาเนี่ย เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย เดี๋ยววันนี้ก็ ตอนที่ผมเนี่ยรักษาเขานะครับ เดี๋ยวก็จะ จับตะเกียบเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ผ้าด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเขากัดเนี่ย ผมก็จะได้ไม่เจ็บ แล้วก็จะไม่ปล่อยไปนะครับ ถ้าปล่อยไปนี่จับกันทั้งบ้าน แล้ว ถ้าเขาดิ้นเนี่ยเขาก็จะไม่เจ็บด้วย เพราะว่ามีผ้ารองไว้ โอเค มาจับกันเลยนะครับ วันนี้ก็มารักษาเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้นะครับเป็นวันที่รักษา วันที่3แล้ว ตัวไหนนะ อ๋อตัวนี้ ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะจับตะเกียบเขาอย่างแรกเลย ตัวผู้นะครับ สวัสดีจ้า อ๋อจะกัด เดี๋ยวผมนะครับจะใช้น้ำเกลือ ทาไปก่อน ว้าย ทุกคนมาดูใกล้ๆนะครับ ว้าย จะออกอีกแล้ว เห็นตาตรงนี้เขาไหมครับ สีเนี่ยก็จะแตกต่างกับด้านนี้นะครับ ด้านนี้ปกติ ด้านนี้ไม่ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเช็ดที่ตาเขาเลยครับ จะกัดไว้ โอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นอยู่นิ่งๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับใช้ครีมป้ายตาป้ายไปที่รอบๆใต้ ป้ายไปรอบๆตาเขานะครับอุ้ย เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ โอเคครับ ป้ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะปล่อยเขาไปในกรงเหมือนเดิมนะครับอุ้ยอึดอัดแย่เลย อ่ะออกไปได้แล้ว โอเคตอนนี้นะครับเขาเข้าไปอยู่กับแฟนเขาแล้วนะครับโอ้โอ ดูสิครับ กลัวกันใหญ่เลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องกลัว เอ้าแวะมากินน้ำเฉย ตอนนี้นะครับอาการเขาดีขึ้นแล้วผมคิดว่าอีก 2-3 วันก็น่าจะไปอยู่ข้างนอกได้แล้วนะครับ ดีใจไหมจะหายแล้วนะ กินน้ำต่ออีก สงสัยดิ้นเยอะคอแห้ง นี่ตาไปโดนอะไรมา ตอนนี้นะครับอาการดีขึ้นแล้ววันแรกเนี่ยที่เห็นผมไม่รู้นะครับว่า ตาเขาเนี่ยไปโดนอะไรมา พอเห็นอีกทีเนี่ยตาเขาก็แบบบวมแดง ผมนี่กลัวมากเลยนะครับกลัวที่เขาจะตาบอดอะครับ ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว แต่ผมก็ยังกลัวอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยจะตาบอดไหม อาจจะไปโดนเชื้อโรคหรือ โดนเล็บกันอะไรประมาณนี้ครับผมไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดนะครับ นกใครที่มีอาการตาเจ็บเหมือนนกตัวนี้นะครับก็ใช้วิธีผมได้แต่ที่ผมไม่เอาไปหาสัตวแพทย์เนี่ยเพราะว่าบ้านผมอยู่ไกลจากคลินิกสัตว์นะครับ กว่าจะไปเนี่ยก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงแล้วก็เลยใช้วิธีรักษาเบื้องต้นไปก่อน ผมเนี่ยตั้งใจว่าจะไปหาหมอนะครับแต่ก็คิดว่า ถ้า 2-3 วันเนี่ยเขาไม่ดีขึ้นก็จะไปหาหมอละ แต่ตอนนี้อาการดีขึ้น สบายใจแล้วครับ โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย